สมเด็จแม่แลลูกทั้งไทยสถาน พระบรมโพธิสมภารแผ่ป้อง ราชินีแห่งราชินีการ กรณียกิจพระเอ่ย นาฏส่ำเสียงแซ่ซ้อง ส่ำซ้องเสียงสาร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด และบริษัทในเครือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับรายการเจาะใจคืนนี้มาเจอท่านผู้ชมในวาระสำคัญอีกแล้วนะครับในเดือนสิงหาคมก็จะมีวันสำคัญของประเทศไทยวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับวันแม่แห่งชาติวันที่พวกเราทุกคนจะได้ระลึกถึงพระคุณของแม่เตือนตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราได้ระลึกถึงพระคุณได้แสดงความกตัญญูกตเวทีตอบแทนพระคุณของแม่อย่างไรหรือไม่ มันมีสัจธรรมอยู่อย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมครับว่าในสายตาของแม่มักจะมองเราที่เป็นลูกว่า เรายังเป็นเด็กอยู่เสมอเรายังต้องการการดูแลเรายังยังต้องการการปกป้องอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะโตขึ้นมาขนาดไหนก็ตามและแน่นอนว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้บางคนอึดอัดแต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงความผูกพันของความรักตั้งแต่อดีตโบราณกาลจนถึงปัจจุบันครับ แขกรับเชิญของเรานอกจากจะเป็นเด็กในสายตาของแม่แล้วเขายังมีสิทธิพิเศษครับเป็นเด็กในสายตาของคนทุกคนตลอดมาตั้งแต่เราเห็นเขาเข้าวงการจนถึงวันนี้ครับขอต้อนรับคุณโก๊ะตี๋ครับเจริญพรอ่อนละไม้และคุณแม่ดาวเรืองอ่อนละไม้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์โก๊ะตี๋ในรายการเจาะใจ
ยินดีครับคุณแม่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางครับผม
คุณแม่อยู่ตรงกลางคุณแม่อยู่ตรงกลางเมื่อกี้เราบอกว่าคนทุกคนเป็นเด็กในสายตาของแม่
ครับ ครับ
แม่ในในสายตาของแม่โก้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ไหมหรือว่าโตเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้แล้วสบายใจแล้วยังไง
ก็ ยังไม่ ก็ยังห่วงเขาอยู่งั้นแหละ
ยังมีเรื่องที่เป็นห่วงอยู่
เหมือน อ่าเหมือนเหมือนเด็กๆอ่ะ
ยังเหมือนเด็กๆอยู่โก้ปีนี้ถามได้ไหมครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ได้ครับยินดีครับผม
เท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อแถวแถวเอ่อรามอินทรา
ใกล้ใกล้ใกล้หลักสี่ยังฮะ
ยังครับผมรามอินทราก็กมสองกมสามครับพี่กมสามสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเท่าไหร่ แต่เวลาผมไปงานไหนก็ตามกับโก๊ะตี๋นะครับเจอเด็กน้อยๆสิบกว่าขวบเขาจะพี่โก้ อ่าพี่โก้ทำอะไรอยู่อ่ะ
แล้วเวลาหนูก็จะ
อ่าหนูต้องทำไง
ครับผมไม่ครับ
ก็ต้องเป็นเป็นเด็กต่อไป
ก็ต้องเป็นเด็กเพราะว่าจริงๆแล้วเราเหมือนความหวังของเขาที่เขาจะแบบว่าเวลาเจอแล้วเขามีความสุข
ใช่
ถูกไหมฮะเราก็ต้อง ตอบโจทย์เขาให้ได้คือเราก็ต้องยังเป็นเด็กในสายตาเขา
เหมือนเหมือนเหมือนเด็กเจอแมสคอตอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าโก้ทำเป็นแบบอายุสามสิบเอ็ดแล้วอะไรน้องทำไมครับ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรครับไม่ได้นะเด็กเสียใจ
ไม่ได้ไม่ได้เสียใจเสียใจ
ก็ก็จะเป็นเด็กอยู่ตลอดไปให้ให้ความบันเทิงกับเด็กๆต่อ
ต้องเป็นเด็กครับ ครับผม
คุณแม่ครับผมได้ยินมาว่าท่ามกลางความรักระหว่างแม่กับลูกโดยเฉพาะทุกวันนี้เราจะรู้เวลาผมไปไหนเนี่ยจะเจอว่าโก๊ะดูแลแม่ดีมากพยายามพาแม่ไปเที่ยวพาแม่ไปนู่นมานี่ตลอด
จริงๆแล้วเนี่ยที่เวลาหนูจะพาแม่ไปเที่ยวเนี่ยก็จะพาแม่ไปปล่อยแหละแต่แกกลับบ้านเองได้ตลอด
ไม่ใช่แมว <laughs> แต่ท่ามกลางความรักแบบนี้จริงๆมีปมตั้งแต่วัยเด็ก
ครับ
วันนี้ในวาระดีๆนะครับอยากจะฝากท่านผู้ชมว่าใครที่มีปมในใจกับคุณแม่จะเป็นเรื่องความเข้าใจหรือไม่เข้าใจใดๆก็ตามเรื่องทุกอย่างมันมีที่มามันมีสาเหตุและมันมีการคลี่คลายได้ดูเรื่องราวของโก๊ะเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาสักครู่เดียวครับ ท่านผู้ชมครับมันมีคำว่านิยามของความสุขในชีวิตมนุษย์หลากหลายกันไปนะครับบางคนบอกว่าชีวิตมีความสุขถ้าหากมีงานมีการมีรายได้อย่างที่ตัวเองพึงพอใจก็เป็นความสุขบางคนบอกว่าไม่ขออะไรเลยขอให้ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันรักกันก็กลายเป็นความสุขได้
ได้
นิยามของโก๊ะจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาค่อยๆค้นหากัน
ครับผม
จริงๆมีโอกาสสัมภาษณ์โก๊ะตั้งแต่ตอนเริ่มเข้าวงการใหม่ๆแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตโก๊ะดีเหลือเกินไปไหนคนก็ชอบคนก็รักต้องไม่มีความทุกข์เลยแน่ๆ
ครับ
แต่ใครจะรู้ว่าทุกชีวิตมันมีความทุกข์ซ่อนอยู่
แน่นอนครับมันมีอยู่แล้วความสุขของคนเราไม่เท่ากันพี่ดู
อืม
ครับ
ใช่ไหมจริงๆมีปมตั้งแต่วัยเด็กเลยว่าเป็นเป็นเป็นน้องคนที่สามของครอบครัว
ตั้งแต่วัยเด็ก เป็นคนสุดท้องครับ
เกิดมาไม่เหมือนคนอื่น
แล้วมันมีกดดันด้วยมันมีแรงกดดัน
กดดันว่า
คือพี่ชายสองคนเนี่ยเป็นผู้ชาย
อ่าแล้วพอมาคนที่สามเป็นไงอยากได้ลูกสาวเหรอหรือไง
ก็แบบอยากได้ผู้หญิงไว้หุงข้าวอะไรเงี้ย
<laughs> จ้ะ
แม่เขาอยากได้ลูกผู้หญิงไว้แบบคอยดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยไว้หุงข้าวไว้ในยามแก่เฒ่าอะไรเงี้ย
จะได้ช่วยงานที่ผู้หญิง
อ่า
จะช่วยอ่าถูกต้อง
ทำใช่ไหมจ๊ะ
คือแม่กับพ่อหนูแปลกอย่างหนึ่ง
อ่า
แต่งงานกันเนี่ยตกลงกันเรียบร้อยว่าแม่เนี่ยจะเป็นคนทำงานนอกทุกอย่าง
แล้วพ่อ
พ่อเนี่ยทำกับข้าวหุงข้าวกวาดบ้านอยู่บ้าน
อ๋อกลับกัน
กลับกันก็ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีแบบว่าขุดเขาเรียกคลองคึกฤทธิ์คือแบบว่าเป็นเป็นพลั่วใช้พลั่วขุดนะครับคน
อ่า
คลองตรงน้ำ
แรงงานคนสมัยก่อน
อ่า
คลองตรงน้ำ
แล้วไงฮะ แล้ว
ท้อง
แล้วท้อง
ท้อง
ออกมาข้อมูลตอนนั้นบอกตัวเล็กมาก
โลโลเท่าไหร่นะแม่
โลขีดครึ่ง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
กรัม
กรัม
อ่า
แล้วแม่ทำไงต่อ
ก็ ทีแรกเขาบอกผู้หญิงก็ดีใจ
อ๋อทีแรกบอกผู้หญิงด้วย
นะ
ตอนแรกออกมาเนี่ยคือพอออกมาจากอุ้ยคุณคุณดาวเรืองคุณบุญยังดีใจด้วยนะคะแต่คุณได้ลูกผู้หญิง
ออกมาบอกผู้หญิงก็อาบน้ำมา ผู้หญิง
อ่า
สุดท้ายพอไปอาบน้ำปุ๊บ
นะ
เด้งออกมา
เป็นผู้ชาย
ก็ แบบผู้ชายก็ บอกหมอไม่เอาแล้วคุณหมอบอก ไม่อยากได้แล้วผู้ชายอ่ะ
เอ้าก็ลูกเราไม่อยากได้แล้วทำไงอ่ะ
คุณหมอบอกเอางั้นดีแล้วหนู
เขาอยากได้ลูกผู้ชาย
ไม่มีไม่มีลูกผู้หญิง
หนูคือใคร
มีแต่ลูกผู้หญิงคุณหมอบอกว่าหนูมีแต่ลูกผู้หญิงบอกเอาเลยไปเอาผู้ใหญ่บ้านกำนันมาเลยแปะโป้ให้เขา
เขาไม่มีลูกผู้ชาย
ยกลูกให้เขาเป็นลูกเขาเลยเป็นลูกบุญธรรมลูกเลี้ยงไป
อ่า
น่ะน่ะ
เลยโอ้โห
ทีนี้ย่ารู้ข่าว
อ่า
ย่ารู้ข่าวว่าแม่เขาจะยกยกลูก
ยกโกะให้คนอื่น
ให้คนอื่น
อ่า
ย่าหนูก็ไปเอากลับมา
ครับอันนี้เกิดเป็นปมชีวิตอันที่หนึ่ง
อ่า
แล้วใครเลี้ยงล่ะคราวนี้พอโตขึ้นมา
ย่า
แล้วแล้วย่าเลี้ยงด้วยด้วยการเพาะบ่มยังไงบ้าง
ก็ย่าก็ให้เรียกย่าว่าแม่และให้เรียกแม่พ่อตัวเองว่าชื่อเขาสมมติอะไรเงี้ย
อ๋อ ฮะ
หนูก็จะถูกย่าให้เรียกแม่ว่าอีเลือง
แล้วเรียกย่าว่าแม่
เรียกย่าว่าแม่
ความผูกพันกับแม่ตอนนั้นมีไหม
ไม่เคยมีตอนเด็กๆนะเริ่มเกิดมาไม่ไม่มีเลยพอพูดได้อะไรเงี้ยไม่ไม่มี
อ่าเล็กๆเลยตอนเล็กๆเรารู้ไหมว่าคนนี้เป็นแม่เรา
รู้
แต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าย่าเป็นคนเลี้ยง
ก็อีเลือง
เหรอ ถ้ามองย้อนกลับไปโก้เป็นเด็กแบบไหนครับเก่งไหม
แก่นคือเด็ก ก้าวร้าวเป็นเด็กแบบว่าถามว่าเก่งไม่เก่งแต่ว่ากับแม่นี่ก้าวร้าวเลยด่าเลยด่าเลยอีเรื่องเลย อีอะไรเนี่ยคือแบบว่าย่าเขาจะเราจะด่าตามย่า
เดี๋ยวย่ากับย่าของโก้เนี่ยกับแม่นี่ถูกกันไหมฮะ
ไม่ลงกัน
ไม่ค่อยลงกัน
อ่าไม่ได้ลงรอยกัน
เขาไม่ชอบอ่ะ
แล้วเขายิ่งรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลูกสะใภ้ฉันเอาเอาลูกไปยก
เกลียดลูก
คือเขาไม่ชอบแม่อยู่แล้วไม่ชอบ
ให้คนอื่น
ไม่ชอบ
ลูกสะใภ้คนนี้อยู่แล้ว
อ่าเป็นทุนเดิม
อ่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็สอนให้เราเนี่ยด่าแม่เรียกอีเลือง
แม่ก็เป็นคนปากเก่ง
อ่าย่าเขาเป็นคนปากเก่ง
แม่ผัว
อ่าปากจัดอ่ะ
เอาเอาเดี๋ยวปากจัดคือแบบว่า
อ่า
อีร้อยนู่นอีช้างนี่อีอีนู่นอีนี่อะไรเนี่ยเราก็ด่าตามที่ย่าด่าทุกอย่าง
นี่คือเด็กที่ไร้เดียงสาแต่ไม่รู้อะไรได้รับการป้อนข้อมูลมาแบบนี้
ไม่รู้ ถูกต้องถูกต้องเราเถียงพ่อเถียงแม่เถียงคำไม่ตกฟากเถียงชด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 
หนึ่งเป็นเด็กเถียงเด็กดื้อเด็กแกร่ง
เด็กดื้อเด็กเถียงอ่าเด็กแก่น
แก่น งานการอะไรทำไหม
ทำหมด
อ๋อแต่ทำงานทำการ
ทำงาน
ทำเก่งไหม
งานที่แม่ทำเนี่ยทำหมด ขุดหลุมผักขุดดินเอ่อ
ขุดดินอ่า ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ตัดรากคาขุดคาไปขาย
อ่า
เลี้ยงเป็ด
อ่าโอ้โห
ดำนาเกี่ยวข้าว ทำได้หมด
แล้วทำเก่งด้วย
ทำได้
ทำได้
เห็นบอกเขาทำอะไรเก่งกว่าเพื่อนกว่าเพื่อนนะแม่ปลูกผักจะปลูก
ปลูกผัก
ถ้าปลูกผักผักโกะจะต้องโตกว่าผักคนอื่น
อ๋อ
อ่า
ถูกต้องวิชาเกษตรที่โรงเรียนเนี่ย
ถ้าดำนาโกะดำจะสวยกว่าคนอื่น ขนาดไหนครับแม่
สวยฝ่า แบบว่าถ้าเหลื่อมกันนี่เขาจะให้กงเป็นแถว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 ไปตามงานอ่ะ
ให้ตรงเป็นแถวเลย
เวลาดำนาเนี่ยมันจะต้องให้ตรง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 
อ่า
จ้ะ
กันเวลาเกี่ยวมันจะง่าย
สมมุติคุณปักปักปักไปเรื่อยๆถอยกลับมาดูเฮ้ยไม่ตรง
อ่ะกลับไปแก้
โอ้กลับไปแก้เลยเหรอ
กลับไปแก้
ย้อนก็ไปในงานไปแก้
ย้อนกลับไปดำใหม่ให้มันตรง
อ่าให้ตรง
ให้กง
คือเป็นคนตั้งใจเวลาทำงานมาก
ใช่ครับใช่
อ่า
อ๋อแล้วผักโตกว่าคนอื่นได้ไงอ่ะแม่
แบบเขาใช้ เขาไม่บอกสูตรกับใครมันเคยเลี้ยงงัวไงเลี้ยงงัวก็เอาขี้งัวไปหมัก
อ่า
หมักอะไรโอ่งแล้วก็ กับน้ำขี้เถ้าอ่ะ
อ่า
แล้วน้ำมันจะใสใช่ไหมน้ำขี้เถ้ามันจะหมักงัวนะ
พอหมักแล้วอ่า
ใสแบบน้ำฝน
ฮะ
ก็ใส่ขวดน้ำปลาอะไรเงี้ยไปโรงเรียน
เอาไปโรงเรียนคือแปลง
อ่า
ปลูก
แปลงเกษตรที่โรงเรียนให้ทุกคนต้องปลูก
ถูกต้องเป็นปุ๋ยชีวภาพ
ต้องปลูกต้องปลูกยาวยาวยาว
คุณทำปุ๋ยชีวภาพเป็นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยๆเลย
เอ้าเราก็ดูทีวีเอาพอเขาเราดูปุ๊บเราก็จำเอาพอจำเอาเราก็มาทำแล้วที่บ้านเรามีขี้วัวขี้ควายอยู่แล้ว
โอ้เก่ง อ่านี่คือความเก่งแต่ท่ามกลางความเก่งนั้นคือความเก่งที่ดื้อต่อผู้ใหญ่
ครับ ดื้อ
และก็ไม่ได้รู้สึกว่าเคารพรักแม่อะไรอย่างนี้ยังไม่มีตอนนั้น
ไม่ได้เท่าไหร่ก็อยู่กันเหมือนเพื่อน
อ๋ออยู่เป็นเพื่อน
อยู่กันเหมือนเพื่อน
แล้วคุณรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปไหมตอนนั้น
ไม่ขาดก็
ไม่ได้รู้สึกไม่ใช่ว่าอยากจะเก่งเพื่อให้แม่รักไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนเด็กบางคน
แม่ทำอะไรหนูก็ทำเหมือนเป็นคู่แข่งกันด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เหมือนเป็นคู่แข่งกันด้วยคือไปกับเขานี่แหละแต่ว่าหนูต้องทำความรู้สึกเราต้องทำสวยกับเขาไปเกี่ยวข้าวที่อยุธยากันอะไรเงี้ยตีสาม
รับจ้างเหรอ
รับจ้างรถเขาก็จะมารับตอนประมาณตีหนึ่งตีสองเงี้ย
อ่า อ่า
ก็สองคนแม่ลูก ข้าวถุงหนึ่งไข่เค็มฟองหนึ่ง
อ่า
ผ่าครึ่งอีกซีกหนึ่งเอาจานน้ำไว้ที่บ้านอีกซีกหนึ่งเอาไปกินไปหากับข้าวข้างหน้า
อ่า อ่า
ปูปลาหอยนกหนูได้หมดอะข้างหน้ากินได้หมดแม่ก็บอกว่าเนี่ยเงินทั้งนั้นน่ะรอบตัวเราอะทำให้เป็นเงินแค่นั้นเอง
เห็นไหมแม่สอนไว้โดยที่คุณไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัว
อ่า
มายมมาเยอะใช่ไหมเอาหลักไปปักข้างล่างสี่หลัก
อ่า
คนเดียวทำคนเดียว ขึ้นไปขย่ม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 แล้วมันก็จะล่วงมาล่วงมาเสร็จปุ๊บก็มาล้างน้ำปูนใส
อ่า
มาเชื่อม
อ๋อทำเองอีก
อ่ามะม่วงมะม่วงถ้าดิบๆปุ๊บ ถ้าดูอันไหนหัวเหลืองหัวเหลืองเนี่ยมันจะอร่อย
อ่า
เอาสอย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 หนังกระติกยิงมั่งสอยมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เอามาถึงปุ๊บแช่อิ่มแล้วก็เสียบไม้แหลมมาไปขายโรงเรียน
อ่า แปลว่าการสอนไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าอ้าวลูกมานั่งจะบอกให้ว่าต้องทำไง
ไม่ใช่
คำว่าสอนของแม่ก็คือสอนโดยทำให้ดู
ทำให้เราเห็น ทำให้เห็น
คุณกลายเป็นเด็กที่ทำทุกอย่างได้เหมือนผู้ใหญ่
เพื่อ อ่าเพื่อเงินคือทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินแบบสมมุติว่าแม่เอาวัวไปล่ามแหล่งแม่เขาจะดูเลยเวลาน้ำเข้านา
อ๋อมันต้องเลือกที่ใช่ไหมว่าจะปักมันไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือให้มันกินหญ้าบางทีนาจะหยิบ อย่างเงี้ยไอ้หนู
อ่า
นาจะหยิบน้ำเข้าใหม่ปลาซ่าเต็มเลยลูกที่พอน้ำมันได้ปลามันได้น้ำใหม่อ่ะ
อ่า
เข้ามาเจอหญ้าเนี่ยมันก็วิ่งทู่เลยเราก็เอาไม้ไปไม้ไผ่อ่ะตัดไปสองอันเลยเหมือนแบบถ้าเป็นถ้าเป็นนักรบก็คือดาบอ่ะ
อ่า
เราก็จ้องตะข้องอยู่ข้างหลังจ้องจ้องพอวิ่งปุ๊บตีเป๊ะแล้วก็มาทำปลาย่างไว้ที่บ้าน พวกปลาซ่าปลาต้อยเนี่ยจะทำปลาย่างแล้วก็เสียบชายคาไว้
โอ้ แล้วความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในหมู่บ้านเป็นไง
ก็หัวโจกอ่ะเพราะหนูจะทำอะไรได้ดีกว่าเพื่อนๆงานวัดต่างจังหวัดเนี่ยเวลานั่นน่ะเขาจะต้องมีวันหนึ่งวันทำของ
อ่า
เกณฑ์พรรคพวกกันไปเฮ้ยไปปอกมะพร้าวช่วยเว้ยช่วยงานวัดเว้ย
อ่า อ่า
ก็ไปปอกมะพร้าวกันปอกฟืบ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 เวลาทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้กินก่อนเลยเพราะเราเป็นเด็กวัดนี่
อ๋ออ่า
ซัดก่อนเลย
นี่คือวิ
พระยังไม่ได้ฉันนะลูกวัดลูกศิษย์วัดกินแล้ว
นี่คือวิถีชีวิตในช่วงนั้น
วิถีชีวิตแบบเก่าแบบบ้านๆ
แต่ท่ามกลางวิถีชีวิตที่เก่งกาจขึ้นมาด้วยด้วยการที่แม่สอนแบบไม่สอนเนี่ย ความความรู้สึกว่าแม่รักแม่เป็นห่วงแม่แม่ห่วงใยเราอะไรอย่างนี้มีมาไหมหรือมาหรือมานึกได้ตอนโตว่าเอ๊ะตอนนั้นมัน
ไม่มีไม่มีไม่มี มันนึกได้ตอนโต
ตอนนั้นไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่คิดว่าแม่รักแม่ห่วงเลย
ไม่คิดเลยไม่คิดเลยแต่ว่าเป็นคนติดเหมือนเป็นเป็นเพื่อนกันอะเวลาแม่ไปกินเหล้าที่ไหนปั่นจักรยานไปปุ๊บ
อ่า
เราก็จะติดไปด้วย
ฮะ
เราเป็นคนชอบร้องเพลงแม่ก็จะสอนเราร้องเพลง
เออเหรอ
อ่าเป็นคนชอบแสดงออกเวลาไปตามวงเล่าอย่างเงี้ยลุงอะไรเงี้ยเห็นเราร้องเพลงเห็นเราทำอะไรเงี้ยเขาก็ชอบเขาก็ให้บาทสองบาท
อ่า ครับ แปลว่าทุกวันนี้ที่โก้ร้องเพลงจนมีคอนเสิร์ตของตัวเองได้เนี่ยคนสอนคนแรกคือ
คนแรกคือคนนี้คุณนายดาวเรืองนี่แหละฮะ
คนนี้
เพลงแรกที่แม่สอน
เพลงอะไรจ๊ะแม่แม่จำได้ปะ
นักร้องบ้านนอกใช่ไหม
ใช่ไหม แม่ยังจำได้ปะ
สักท่อน
สักท่อนแม่
สักท่อนอย่ามาเคียมาอย่ามาเคียมา
<laughs>
อ่าขึ้นสามสี่
มาตุลิยน ยำต้นทยา จะกลับ ไม่ใช่อย่าไปทำงานที่ก็
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
เอาก็
เขิน
โทษ
รีวิวรีวิวไง
เอาไว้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 
แม่อายเลย
มาตูริโอแล้วไงแม่
มันมันจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไร
เมื่อ
มาตุลิยน
ยำตน
ยำต้นทยา หมูนกกาก็บินมา
ก็บินมา สู่หลัง
สู่หลัง
ให้มาคิดถึง
ให้มาคิดถึง
ท้องนาจะจัง
ท้องทุ่งนา เสียจัง
ป่า ป่านจะนี้ยังคอยหวัง
ป่านจะนี้จะคอยหวัง
เมื่อไรจะกลับ
ยังไงจะกลับ บ้านน
บ้าน นา
โอ้
า
สำเนียงเดียวกันเป๊ะ
เสียงคีย์เดียวกันเลย
คีย์เดียวกันสำเนียงเดียวกันเป๊ะผมรู้แล้วโก้มาสำเนียงนี้มาจากใครคีย์นี้มาจากไหน
คีย์เดียวกัน จริง ได้มาจากคุณนายดาวเรืองนี่แหละ
โอ้โหคุณนายดาวเรือง
สอนหนูเป็นคนร้องเพลงคนแรก
อ่ะท่ามกลางความผูกพันโดยไม่รู้ตัวเนี่ยก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณออกจากบ้าน
มี
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือเมื่อก่อนเนี้ยจากที่หนูเป็นเด็กเรียนเป็นเด็กแบบว่า
เก่งทุกอย่าง
ทุกอย่างคือทำเล่นดนตรีไทย
อืม
เล่นลิเก
อืม
ร้อยมาลัยได้อันดับสองของจังหวัด
อืม
ทำทุกอย่างอะทำเป็นเด็กเรียนอะ
อืม
แล้วก็มันแค่เป็นจุดเปลี่ยนหมายความว่าคนเราแค่เปลี่ยนความคิด
คือ
เราอยากจะไม่อยากเป็นกระเทยอะ
ก็เราไม่ได้เป็นนี่
ก็ไม่ได้เป็นนั่นแหละแต่ว่าเพื่อนมันชอบล้อว่าอีตุ๊ด เพราะว่าเราเนี่ยจะไปเล่นอยู่กับพวกผู้หญิงพอหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าต้องการพิสูจน์ตัวเองว่า กูไม่ใช่ตุ๊ด
แล้วทำไงถึงจะพิสูจน์
ก็เราก็ถามเพื่อนทำไงถึงพิสูจน์ได้
อ่า
เพื่อนบอกมึงกล้าโดดเรียนแบบกูปะล่ะ ก็โดดเรียนจากเด็กที่เคยเรียนได้จุดเจ็ดห้า
โอ้โห
กลับมาติดรอทุกวิชา
อ่า
ฝ่ายปกครองเรียกพบผู้ปกครอง
อ่า
มีซองขาวมา
ครับ
นึกแล้วว่าชีวิตถึงข่าวดับสิ้น กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านหนูว่าพ่อตีตายแน่หนูคือแม่ไม่กลัว
พ่อหนักกว่าแม่อีก
แม่เนี่ยโดนตีกิจวัตรประจำวันวันหนึ่งเป็นนับไม่ถ้วนกลัวคนเดียวคือคุณบุญยัง
อ๋อพ่อ คุณบุญยังตีแรงเหรอ?